ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับวันนี้กันในรายการ GravitySoulReaper ครับผม วันนี้ก็อยู่ในการในเกม Bleach Brave Souls นะฮะ ก็อาจจะเสียงแปลกไปนิดหน่อยนะเพราะว่าวันนี้ผมมาอัดในแท็บเล็ตดูนะ ว่าเสียงมันต่างกันยังไงเนาะผมก็อยากรู้เหมือนกันผมไม่เคยอัดเนาะอ่า ใครมีความคิดเห็นเรื่องเสียงยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะผมเพราะว่าผมเอ่อในคอมผมก็ปรับเท่าที่ปรับได้แล้วนะมันก็ปรับดังได้แหละผมอยากแต่ผมอยากลองอัดในแท็บเล็ตดูบ้างเนาะเปลี่ยนอารมณ์เนาะ อ่าวันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวนี้เนาะ Limit Breaker Quest นะครับผม Quest ผู้เล่น End Game นะ อ่า มันก็ตามชื่อนั่นแหละก็เป็น quest ที่เอาไว้หาอ่าไอ้เจ้าเหรียญตัวนี้เนาะก็คือ เหรียญ อ่า รี skill ตัวละครนะ ไอไอเนี่ย พวกเบิกเนตนั่นแหละเออ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะอ่า ก็ ตรงนี้เนาะก็คือ ไอเหรียญตรงนี้นะครับอ่ายกตัวอย่างอย่างอิจิโกะตัวนี้ก็ได้นะครับผมเหรียญตรงนี้นะผมที่ผมมีหนึ่งล้านเก้านี่นะก็คือเอาไว้เปลี่ยนไอตรงดาวตรงนี้เนาะให้เป็นสามดาว จนกว่ามันจะได้สามดาวเนาะ ก็ถ้าถ้าใครไม่รีบก็ถ้าเป็นตัวพรีเมียมก็รอรอตัวละครก็ได้นะผมไม่จำเป็นต้องใช้แต้มนี่เสมอเนาะถ้าแต้มนี่ใช้สำหรับพวกตัวพันปีนะผมถ้าคุณไม่อยากจะเปิดหาเพิ่ม เป็นหกทับห้า เจ็ดทับห้าอย่างเงี้ยแล้วคุณก็มาตี skill สามดาวเพียวๆนี้ก็แล้วแล้วแต่ผมแล้วแต่คนจะทำเนาะ ผมส่วนผมผมก็จะทำหาตัวละครเอานะแต่ตัวพันปีก็ถ้ามันได้สูตรห้าทับห้าก็ เอาแต้มตัว เบิกเนตนี่ตีเอาเนาะ อ่าเรามาเข้าด่านกันก่อนเลยนะเดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวมีอธิบาย skill ตัวละครอีกเนาะ ทีมที่ผมใช้ผ่านทั้งยี่สิบด่านก็ประมาณนี้เลยนะผมไปปั้นไม่สุดกันด้วยนะผมเพราะว่าผมเคยลงอิจิโกะตัวเดียวสิบ สิบ สิบ มันมีมันเป็นตัวถ่วงของทีมทำให้ จากที่เล่นได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ยี่สิบด่านเหลือแค่สิบห้าด่านเท่านั้นนะแค่เอาแค่ ต่ำสุดของ rank Gold เองนะ ก็ไปปั้นให้สุดก็ใส่ของประมาณนี้เลยนะอ่าผมให้ดูของก่อนก็ก็ใส่ทั่วไปเลยนะครับก็มีนี่แหละ เนาะลิงก์เลือดเต็ม skill แรงลด cooldown ประมาณนี้เนาะใส่เหมือนกันเลยนะผม ก็คือ key item ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม มีบวก skill ในตัวละครยี่สิบเปอร์เนาะมีเพิ่มความแรง skill อีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์นะเหมือนกันเลยนะครับเนาะอ่ะเรามาแนะนำตัวละครก่อน อันแรกเนาะ <coughs> ที่ผมใช้เป็นอิจิโกะ นะครับ ก็เขาบังคับเป็นไม่ใช่บังคับสิ คะแนน ถ้าถ้ามันจะแรงขึ้นก็ต่อเมื่อเป็นตัวตีไกลเนาะก็ใช้ ตัวนี้อิจิโกะตัวนี้แล้วก็โลกะพาราเมียก็ผ่านได้นะผมแต่ต้องไปปั้นให้สุดก่อนนะ ตัวหลังจากนี้ได้ถึงแค่อิชิดะอุริวนะตัวอื่นไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะ อ่อนเกินไปที่จะเล่นเนาะ ผมว่าไออูริวนี่ก็แย่แล้วนะ <laughs> ไออูริวตัวนิยายตัวนี้นะผมก็ว่าแย่แล้วนะถ้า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 ใครไม่มีสามตัวหน้าที่พูดถึงเนาะ แต่คงคงคงจะมีกันอิจิโกะกันเยอะกว่านะผมว่าเพราะว่าอิจิโกะมันเปิดตั๋วออกได้เนาะ แล้วเราถัดไปเป็น ผู้สังหารยมทูตเนาะอันเออเอ๊ะไม่ใช่สีเขียวดิ เออนี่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  ก็ ตรงที่สุดก็คือไอเซนนะผมแต่ใช้แทนกันได้ก็คือ เออนี่อิจิโกะนะอิจิโกะเจ็ดปีที่ผมแนะนำเนาะ เอออูริวพันปีใหม่ล่าสุดนะครับผมคิสุเกะใช้ได้นะ ตัวที่มีบ่อมีอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลยนะผมบูโน่ตัว skill กว้างใช้ได้เหมือนกันนะ ป้าอุโนะฮนะก็โอเคนะ แต่ถ้าจะให้ตรงที่สุดก็คือสีม่วงนั่นแหละ สีม่วงในที่นี้ก็มีเนลกับ อ่านีนี่ คนจะมีเนลเยอะกว่าเนาะต่อหรือหรือไอเซนเยอะกว่าวะไม่แน่ใจกันแต่แต่ไอเซนผมว่าน่าจะมีกันหมดเนาะเพราะว่าผ่านมาสองปีแล้วนะ ไอส่วนตรงนี้นี่คือ หนักที่สุดก็คือนี่นะ ควินซี่เนาะ ตรงที่สุดคือยามะนะ แต่ใครไม่มีก็ใช้ตัวพวกนี้แทนได้นะผม แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่อ่ะ ก็ก็ถ้าใครมียามะก็ใช้ยามะแล้วผม ตัวที่แนะนำแล้วน่าจะใช้แทนได้ก็น่าจะมีแค่เจลิสะร่างหน้ากากเนาะที่แทนได้นะ ครับก็ประมาณนี้เนาะก็ไปเลือกคัดสรรใช้กันเอาเองนะผมแต่ว่าดีที่สุดก็คือทีมที่ผมคัดมานี่แหละ อ่ะ เราไปเล่นเทสให้กันดูเลยเนาะ จะถึงยี่สิบหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ <laughs> โอ้โหทั้งลองทั้งเล่นทั้งเทสมา อ่าเราเปิดมาแนะนำว่าใส่พุ่มไกลมาด้วยนะผมมันจะได้เร็วนะนี่ผมใส่ยังไอ้นี่ก็ใส่พุ่มไกลมาหมดเลยนะ ตัวนี้ช้าแล้วช้าแล้วหนึ่ง เราเน้นเราก็คือเน้นเน้นปาดแล้วก็ skill แล้วก็หนีพุ่งหนีไปเลยนะครับช่วงแรกๆนะแต่เราจะไปติดตรงด่านที่เจ็ดนะครับผม เพราะว่าด่านที่เจ็ดมันจะมีกล่องบล็อกอยู่นะ กล่องทำให้พวกไอ้พวกตัวม็อบพวกนี้อึดขึ้นเนาะ มันจะอึดแบบเราตีไม่เข้าเลยตีตีเข้าแค่หนึ่งนะครับผมเราต้องตีกล่องให้แตกก่อนนะถึงถึง ถึงจะอันนี้ได้เนาะอ่าเราเออเรามาตูตรงที่อิจิโกะเลยเนาะเนี่ยกล่องตรงนี้เนาะเราก็ตีไปเลยแล้วเราก็ skill ใส่เลยนะนี่มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นี่ เนี่ยแหละมันจะช้าตรงนี้แหละครับผมเนาะ ไอ้เลือดตรงพวกนี้ก็จะติด ตรงนี้แหละเออนี่ เราก็พยายาม skill ใส่ไปเรื่อยๆนะผม ก็ใส่ลด cooldown ให้เยอะที่สุดนั่นแหละเนาะแต่ก็ถ้าถ้าเป็นดาวแดงมันจะมีพ่วงแบบเลือดเต็มมาด้วยแล้วก็ใส่พวกดาวแดงมันก็จะได้เลือดเต็มมาด้วยก็โอเคกว่านะครับ นี่ ผ่านยัง ยังอยู่ยังอยู่ พยายามอย่าโดนตีนะใครที่แบบเล่นสายเลือดเต็มก็อย่าโดนตีนะผมเพราะว่า skill damage มันหายจริงๆนะ บางคนแบบใส่เลือดเต็มเจ็ดสิบเปอร์อย่างเงี้ย หายแล้วนาวอ่ะ อืม แล้วก็เก็บไอ้ ไอ้นี่ด้วยนะเก็บ ulti ไว้ใช้ ท้ายๆเลยก็ได้ผมว่า ใช้ประมาณด่านยะของยามะใครที่ปั้นยามะไม่เยอะนะใช้ประมาณยามะสิบ สิบหกหรือสิบเจ็ดนี่แหละผมจำไม่ได้นะ ของยามะเป็นเลขคี่นะน่าจะ สิบสิบสิบห้าสิบหกนี่แหละช่วงโซนนี้แหละ โอเค ส่วนอิจิโกะนี่ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่ามัน skill มันอันนั้นเยอะอยู่แล้วนะมีฮิตที่เยอะอยู่แล้ว ไอเซนนี่ก็ไม่ต้องห่วงเหมือนกันเลยเพราะว่าผมปั้นสุด <laughs> ก็ก็แบ่งไอใช้ตัวของ ultimate skill ให้ดีๆนะครับผมมันจะได้ ไม่นั่นเนาะ อ๋อเพิ่งเห็นเลยนะว่ามันมีไอ้บ่อสถานะด้วยนะ มันจะเป็นต้องเป็นยามะจริงๆอ่ะผมพูดจริงๆนะ เพราะว่ายามะมันกัน skill ร้อยเปอร์เนาะ พวกม็อบเวลสองร้อยยี่ โคตรอึด ใครปั้นตาสีตาสาสิบสิบมานี่โอ้โหผมบอกเลยว่าอยู่โซนนี้ลำบาก นี่สิบห้าแล้ว เดี๋ยวนาทีแล้วอ่ะ โอ้ยนี่ช้าแล้วช้าแล้วตายเลยนี่เห็นไหม อ่าก็ประมาณนี้ละกันเนาะโอ้โห เนี่ย ถ้าโดน skill ทีนี่ตายเลยนะดูดิเห็นไหมเวลสองร้อยยี่สิบนะนะโอ้ไปเร็วกว่าที่คิดนะ ตอนเล่นคนเดียวธรรมดานี่โอ้โหยี่สิบด่านอือหือพอเล่นโชว์ทีนี่แตกเลย <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ เอ่อไอ้ด่านนี้เนาะก็ ยากนะครับผมยาก ก็ ใครเล่น เอาแข่งเอามันอย่างเงี้ยเออก็เขาก็จะแจกไอ เหมือนจะแจกไอตัวนั้นด้วยอ่ะ แก่นสีลุ้งอ่ะ ถ้าไม่ผิดอ่ะนะ อืมตรงนี้ตรงนี้ เหมือนเขาจะแจกแก่นตรงนี้นะ อ่า อันนี้ repost เนาะโพสใน Twitter ถ้าครบห้าร้อยโพสเขาจะแจกตั๋วห้าดาวใบหนึ่ง นี่ เออนี่นี่นี่ใครชนะสี่คนนะครับผมก็จะได้แก่นตัวนี้ไปเนาะสีลุงนะอัพ อัพเบิกเนตรสีอะไรก็ได้ ตัวไหนก็ได้นะครับผม ถ้าใครได้นะผมแนะนำก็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 เป็นพวก end game ไปแล้วแหละก็ไม่ต้องบอกอะไรเยอะหรอกนะแต่ใครที่ไม่รู้ก็ เอาไว้เขาไว้อัพตัวประเภทที่เป็นตัว อ่าพันปีอย่างเงี้ยพวกหายากเงี้ย ใครที่แบบเปิดได้ไม่ครบอย่างเนี้ยเอออย่างอิชิดะอุริวเนาะ ก็ถ้าได้มาก็เอาไอ้ตัวนี้อัพเลยแล้วก็จะปลดช่องสามไปเลยนะ เออ ก็ใครเล่นก็จะได้ทั้งหมด สี่แสนแต้มปะน่าจะสี่สี่แสนแต้มนะ สี่แสนแต้มยี่สิบห้าเพชรนี่ ดูอีกทีก็ได้ สองแสนสี่อ่านี่ผิดเลยไหมสองแสนสี่หมื่นแต้มกับยี่สิบห้าเพชรเนาะแล้วก็ rank ก็แบ่งตามนี้เนาะห้าด่าน rank bronze สิบด่านได้ silver สิบห้าด่านได้ rank gold แล้วมันก็จะไปโชว์ที่หน้าโปรไฟล์แบบนี้นะครับผม นี่ ก็ขึ้นมาอวดว่าเราเก่งอ่ะเออเก่งได้แค่ไหนอ่ะเออ <laughs> ก็เป็นพวกผู้เล่น end game แหละส่วนใหญ่อ่ะที่ที่จะขึ้นประมาณโกอย่างเงี้ยเออ เอาผมผมผมจะพูดว่า end game ก็ก็ก็ใช่แล้วแหละเออ ครับเนาะก็ประมาณนี้เนาะก็ อัดในแท็บเล็ตใหม่เนาะมีความเห็นเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เนาะใครอยากจะแนะนำทีมอะไรบอกได้เลยนะผมใต้คอมเมนต์ใครได้เท่าไหร่นะใคร ลงแข่งบ้างใครใครใครตั้งใจแข่งบ้างก็คอมเมนต์ได้นะผมอวดกันได้เนาะ ผมผมก็ได้แค่นี้จริงๆแหละยี่สิบด่านเนาะไม่เอาอะไรละโอ้โหเพราะว่าผมก็ไปเพิ่งไปตีอิจิโกะตัวนี้มานี่นี่นี่สีเขียวเนี่ย ของพอพอดีก็เลยใส่เลยสุดเลยนะก็แนะนำให้ปั้นเบิกเนตรด้วยนะเอาเอาเอาความแรง skill นะมันจะได้บวกอีกห้าร้อยแต้มตรงนี้นะมันจะได้เป็นพันพันสามกว่าเพราะว่าปกติอิจิโกะมันจะได้ประมาณเก้าร้อยหนึ่งป่ะหรือแปดร้อย แปดร้อย แปดร้อยหนึ่งวะ น่าจะน่าจะแปดเก้าร้อยหนึ่งแหละอ่าตัวใหม่แล้วแหละ เนาะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะผมกี่โมงไม่รู้นะว่าผมติดธุระอยู่ตอนบ่ายนะผมน่าจะลงตอนเย็นๆนะ ตัวชุดว่ายน้ำนะผมใครมันก็ spoil กันอยู่แล้วแหละเดี๋ยวในเกมก็คงเห็นกันหมดเนาะแต่ผมก็จะมาพูดในคลิปอีกทีว่ามันดียังไงนะเออ ครับผมก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง GravitySoulReaper ด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะผมสวัสดีครับ